เหล่าเธอทั้งหลาย ครั้งที่แล้วพวกเธอทำกันไว้ได้ดีมากเลยสิ แต่ในครั้งนี้ไม่มีพื้นที่กับพวกเธออีกต่อไป ในวันนี้มีแต่พวกเขา พวกเขาและพวกเขาเหล่านี้เท่านั้น เราชายฉกรรจ์ทั้งหลายผู้มี skill กันอย่างมากมาย ในครั้งนี้เป้าหมายของเราคือการชนะเหล่าตี้ผู้หญิงคลิปที่แล้วให้จงได้ แน่นอนว่าคอนเซปต์ยังคงเหมือนเดิม ชายล้วน ticket ก็เป็น ticket ประจำตัวของเราตูนผู้ชายทั้งหมด อย่างเช่นเอ่อของกรุ๊ปเราก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมฮะ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็น ticket ที่เสริมดาวมากที่สุดใน status ของเรา อย่างเช่นตัวกรุ๊ปก็จะเป็น movement speed กับ stamina ผมก็เลยเลือกเป็นรองเท้าที่เพิ่มเดินและวิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ มา ของพวกน้องๆเองก็เช่นกันนะฮะ เหมือนครั้งของตี้หญิงล้วนเป๊ะๆเลย แล้วแบบนี้พวกน้องๆคิดว่าตี้ไหนมันจะไปได้ไกลกว่ากัน ในตอนนี้ผมได้ทำการเปิด Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn ช็อปอยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn ช็อปจะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะ ก็เป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนไปทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ แล้วก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวๆให้ทุกคนกดไปเลยฮะ ทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะ คือหน้ายืนยันตัวตน ให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลย ในทันทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะ ชั้นแรกของเราหนุ่มๆมาแล้ว โอ้ยแล้วน้องๆช่างว่องไวเหลือเกินเราก็ว่องไวเช่นกันในการดึงน้องๆเนี่ย <laughs> งงพี่หลับงง คือแค่อยากลอง skill น้อง ตัวเราบอกว่าโอ้ยมีคนมาอาจลอง skill กับเราอ่ะอ่าและส่วนใครที่หวังว่าจะเห็นกรุ๊ปใส่รอบบอกไว้เลยว่าไม่นะครับคลิปนี้ไม่มีทาง อย่างที่บอกชั้นแรกๆอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนมันเชียวมากเลยอ่ะดูดิแบบนี้มันต้อง skip อีกแล้วสินะ หกชั้นผ่านไปไวเหมือนโกหก มีความรู้สึกว่าตี้ชายล้วนค่อนข้างที่จะประสบพบเจอกับปัญหาอยู่พอสมควร ตัวหมอของเราเหลือหนึ่งหัวใจแล้วอะ <laughs> ส่วนเราที่เป็นตัวล่อสายเอ้ยชนอีกแล้วตัวล่อสายรองแต่ไม่ได้ล่อนั้นบอกเลยว่าชิวๆไม่มีปัญหาอะไรเลยหมาหมาหมาโดนครับเหมือนกันเหรอ มีแววว่าเฮ้ยตี้ชายอาจจะไปได้ไม่เท่ากับตี้หญิงล้วนก็ได้นะเนี่ยแย่แล้วเออต้องช่วย โอเค ตี้หญิงล้วนนี่ตอนล่างแหลกคนแรกแหลกที่ชั้นไหนวะลืม แต่ตี้ชายล้วนชั้นหกแหลกไปแล้วหนึ่ง <laughs> อาฮะใครให้เราช่วยบ้าง ไม่เอาอันนี้อยู่แบบเฉยๆไม่โดนอะไรคนนั้น warp ได้ดิแต่ไม่ให้ warp หรอกนะ <laughs> อด warp สิไอ้หนู <laughs> อู้อ้าวยังจะวาร์ปออกไปอีก อืมเออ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 ที่ชายล้วนเรามีใครบ้างนะโอ้หมา หมาตัวล่อร่างแหลกไปแล้ว <laughs> หลังจากนี้ลูกโป่งคงเป็นตัวล่อสินะเอาไว้ถ้าเกิดลูกโป่งร่างแหลกเราอาจจะคิดเรื่องการเป็นตัวล่ออีกสักครั้งนะฮะเว้นเสียแต่เราจะร่างแหลกก่อนลูกโป่งเนี่ย <laughs> อ้ายมือตกโอ้ยมือตกสองข้างเลยหนักครับโอ้ทีมันหนักโอ้ยถุงมือนี่น่าจะถ่วงน้ำหนักอะไรไว้เยอะน่าดูโอ้ยตกโอ้ยแขนรีบทำไงได้เออตกอยู่แล้วโอ้ยทำไมหลังจากหมาร่างแหลกทุกคนปั่นเครื่องไว้ไหวอะมันเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> แล้วสงสารหมาเลยเหลือข้อสุดท้ายตรงนั้นมีกวางน้อยจมูกสีฟ้าปั่นอยู่ฉะนั้นเราไปหน้าลิฟต์แล้ว ผู้เกิดการบริจาคโลหิตอันบริสุทธิ์จากเทพแปดชั้นผู้มีร้อยเทพโอ้โหโอ้โหบริจาคปั๊บยามาเราซื้อได้ งับส่วนไอ้หนูคนนี้ที่เพิ่งบริจาคเทพไปน่าจะซื้อไม่ได้ <laughs> เราไปล้อเขาทำไมกันขอปั่นด้วยแล้วกัน <laughs> ทำไมวะเนี่ยเออแบบเพิร์ดตัวล่ออยู่ที่ใครใครเป็นตัวล่อเอ้ยเอาจริงๆเราก็ตัวล่อนี่หว่า <laughs> ลืมเออแต่เหมือนมันจะทันอะไว้แล้วผมเอาไปให้ลูกโป่งได้ไหมโอ้โหมันกี่ตัวแล้วน่ะหนึ่งสองสามอ๋อชั้นที่สิบเองมีทวิตเตอร์สามตัวแล้วเหรอเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาดิเขาปั่นอยู่อะมานี่เอ๊เขาปั่นอยู่ไปจ้องเขาทำไมเดี๋ยวเขาเขินหรอกชั้นที่สิบสองมันมาแล้วแม่นลากไม้เอ้ยนั่นยาเป็นเนี่ยเอ้ยเราเรามีแล้วอะดิ เราไม่อยากเก็บให้มันเป็นคำสาปหรอกนะ พอมีตัวล่อแล้วมันเล่นง่ายดีเนาะแล้วฝั่งผู้หญิงเออเราไม่เคยสังเกตเลยอะตัวละครหญิงมีตัวล่อบ้างปะหรือมีแค่ตัวละครชายเพราะที่เรานึกออกมันก็กู๊ปในหนึ่งและตัวล่อสามัญเลยอีกตัวหนึ่งก็ลูกโป่งหมาก็ผู้ชายอีกอะฝั่งผู้หญิงมีตัวล่อไหมอะไม่น่ามีแฮะหรือมีแต่เราจำไม่ได้ใครรู้บ้างว่าผู้หญิงมีตัวล่อหรือเปล่าอะนึกไม่ออก <laughs> เลยเด้ชิลเลยฮะขอแค่มีตัวล่อสักคนหนึ่งต่อให้จะเป็นเมนแล้วไงอะตัวล่อก็ทำหน้าที่อยู่ดีส่วนเราก็แค่ปั่นไปชิวๆดูตัวล่อล่อเออ เฮ้ยไม่สนใจเราด้วยเหรอนี่เรามีค่า stealth เท่าไหร่อ่ะห้าดาวปะเนี่ยไม่ใช่เราจำได้เรามีสองแล้วทำไมเขาถึงไม่สนใจเราแสดงว่าลูกโป่งค่า stealth เท่าไหร่ครับต่ำเหมือนกันใช่ไหมอุ๊ยแม่สตรอเบอรี่มาดีจ้ะเธอมองเราแบบนี้เราเขินแล้วเนี่ยอยากได้ free hug เหรอเอาดิมา <laughs> โอ้ ผมมาได้รีบแล้วครับ ว้าวเอาไงแล้วทุกคนบอกแล้วตีผู้ชายเริ่มเอาจริงแล้วที่เห็นมาร่างแรกน่ะแค่ฟอร์มนี่สิของจริงว้าวไปแล้วเอ้าใครโดนงับวะว้าวมีเมนสองชั้นติดเหรอนี่ชั้นนี้เป็นผีหลับเหรอไม่น่ามีปัญหาอะไรปะเรามีความรู้สึกว่าสำหรับคนล่อนะฮะเหล่าเมนอะมีปัญหาก็แค่ไอตัวหมาหรือเปล่าตัวอื่นแทบจะชิวๆเลยดูดิเขาสามารถเดินได้เลยอะเราตามไปดูพฤติกรรมตัวล่อกันเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันนู่นนู่นเขาไปนู่นแล้วโอ้เอาไว้ผมขอโทษมารับกลับไปทีผมไปละ <laughs> เรามาแกล้งตัวล่อชัดๆเลยเวลาขอโทษผมขอโทษ <laughs> โอ้ โอ้ ผมว่าผมกำลังโดนน้องๆว่าอยู่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นผมไม่ทำแล้วครับผมแค่อยากจะตามไปดูเฉยๆอะนี่ขนาดตามร้อยเมตรยังเห็นเลยพี่มีตาหลังกันหรือไงเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีเทปหนึ่งอะถ้าแม่สตรอเบอรี่ไม่มาเก็บเราจะเก็บเทปนี้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยขอนไม้เก็บเปล่า เฮ้ยมันเอาคืนเดี๋ยวเด้เฮ้ยแต่เราเคยแกล้งขอนไม้เหรอวะไม่ใช่ว่าเราไปแกล้งแม่แวววมาเหรอมันยังไงกันเนี่ยแม่สตรอเบอรี่ตรงนี้มีเทปมานี่มานี่มานี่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 แม่สตรอเบอรี่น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 ี่โนนี่แม่สตรอเบอรี่นี่นี่นี่เทปโอ้โหดูเป็นคนดีขึ้นมาเลยอิ่มบุญแล้วเงี้ยทุกคนผมรอดอีกแล้วครับ โอ้ยแล้วทำไมแม่แวววาวมันสว่างขนาดนั้นวะทุกคนโอ้ยนั่นแหละอย่าบอกนะยาเฮ้ยยาจริงแล้วดูเราก็มียาทำไมมาแจกแต่ยาโอ้เอาปะหนูเอาปะคือพี่มีสองอันแล้วถ้าพี่เก็บสามคือคอมพลีทคำสาปเลยหนู <laughs> พี่คงไม่เอา ขอโทษนะฮะคุณลัสโซอ่าลัสโซไม่ทราบว่าทำไมเวลาไฟดับถึงมีแต่พวกคุณอยู่เสมอมันเพราะอะไรกันครับเออเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่รู้สึกว่าชั้นที่เราอยู่ไฟดับจริงนะเนี่ยใช่ไหมดาโซนั่นน่ะสิครับผมก็งงเหมือนกันแต่ผมคิดว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมหรอกผมว่านะฮะมันคงเป็นปัญหาที่ชั้นนี่แหละทางที่ดีผมว่าคุณนักสืบควรที่จะไปตรวจสอบให้แน่ใจก่อนที่จะมาโทษพวกผมนะครับจริงด้วยฮะเหมือนเราเป็นผู้ต้องสงสัยเลยจริงๆเราก็แค่มีตังค์ที่จะซื้อหลายชั้นแค่นั้นเองใช่ไหมดาโซ่ใช่แล้วแลโซ่ คือแบบว่านะเนื้อเรื่องของนักสืบและฆาตกรไฟดับมันไม่เคยจบลงไปเลยเนื้อเรื่องตอนนี้มันเป็นถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เราแม่งคลอดเรื่อยเปื่อยเลย <laughs> โอ้มีคนโดนงับแล้วเราไปดีกว่าอยู่ไปก็เท่านั้นคุยไปก็ไม่ได้ข้อมูลอะไร <laughs> ผมมาผิดทางผมต้องไปทางนั้นใช่ไหมผมมาแล้วโอ้โอ้ เออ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 ผมรอดอู้มีคนโดนงับชั้นนี้ห้องชีตไหมไม่ใช่เอ้ยอ้าว แม่ลากไม้กลับมาอีกแล้วโอ้โอ้ขอโทษเอ้ยเสียงนี้คือไดโนเสาร์เหรอเอาเสียงนี้คือผีหลับนี่เฮ้ยชั้นนี้มีเดอะแมนทุกคนมีลากไม้มีผีหลับแล้วที่เราเก็บตะกี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ถ้าเดาไม่ผิดนะอยู่ไหนนั่นไงนั่นไงไดโนเสาร์วิ่งอยู่นั่นน่ะโอ้โอ้ผีหลับเล็กและล่ะผีหลับใหญ่
Wait a minute.
ฮะทำไมมีขอนไม้ด้วยอ่ะเฮ้ยมันมีกี่ตัววะในชั้นเนี้ย มีไดโนเสาร์หนึ่งขอนไม้หนึ่งไอ้มันเหลี่ยมหนึ่งสามแล้วใช่ปะลากไม้หนึ่งสี่ผีหลับหนึ่งห้าแล้วเหรอว้าวเราเชื่อว่าน้องที่เป็นตัวล่อน่าจะสู้ไหว ไหวไหมครับอุ้ยอุ้ยตัวนั้นมันดูแบบรุนแรงมากเลยเราอยากไปดูอ่ะทุกคนแต่เราเชื่อว่าอ่าโดนงับแล้วถ้าเราไปดูเขาโดนงับอีกรอบแน่โอ้โหงับสองทีเลยโอเคเราว่าเราอย่าไปดูเลย <laughs> เราไปดูคงเกิดการร่างแหลกขึ้นมาสักทีหนึ่งแหละมาเร็วอีหนูเร็ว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 อุ้ยกวางควิดใหญ่เลยเรารอช่วยลูกโป่งแล้วกันนะลูกโป่งค่อนข้างจะเสียสละมาเร็วงับนี่นะช่วยเธอหนึ่งหัวใจจริงๆด้วย สิบเจ็ดโอ้เมนเมนมาเออสิบเจ็ดชั้น เออเดี๋ยวห้องชีสด้วยโอ้โห เงียบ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 อืมเงียบเงียบเงียบโอ้จุดอุ้ย แต่เราต้องไปตรงเนี้ยเราอยากจะปั่น เพื่อทีมเราจะปั่นให้เองตรงนี้สุดเฮ้ยใครโอ้ยทำไมวิ่งทำไมอ่ะโอ้จุกเลยไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วอันตรายไม่ใครจะไปตอนก็ไปเลยไปผมขอปั่นรอบนอกอย่างชิวๆดีกว่าอย่าอย่าอย่าฮะอันนี้เราไม่ได้มองผิดปะชั้นที่สิบเจ็ด สิบเครื่องเหรอเราไม่เคยปั่นสิบเครื่องมาก่อนเลยนะตั้งแต่เล่นมานี่น่าจะครั้งแรกเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ่าขายประกันอัดหน้าเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมาเร็วมาเร็วมาเร็วงับงับงับนี่นะเอ้าดึงไม่เข้าเอาหนักกระติกหมดอายุ <laughs> ชั้นที่สิบแปด <laughs> ไฟดับสุดยอดไปเลยตีผู้ชายเจอแต่อะไรก็ไม่รู้งับปินปินคือตัวอะไรอ๋อโอ่งมังกรปะ งับอันนี้สเปาโอ้โหลากไม้มาอีกแล้ว ขาประจำโอ้ไอ้หนูไอ้หนูขอนไม้พี่ขอโทษแต่พี่เห็นยาตัวนั้นหนูไปเอาได้นะ ตรงเนี้ยนี่ไงยาเพียบเลย เอาไปเอาโอเคเอาไว้เอาไว้ซะด้วย โอ้โหโหกุ้งกุ้งกุ้งโอ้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 เอากุ้งกลับไปโอ้ไม่เอาโอ้เป็นเราเอากลับมาแทนโอ้ ไม่ผมขอโทษผมขอโทษผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นรู้ก่อนเลยผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวเงี้ย ผมพบเจอคนอู้อ่ะไอ้กวางน้อยอู้อ่ะจึงจึงจึงไปเลยอ๋อตัดหน้าทำไมกันนะผมว่าผมยังไม่ฮิวดีกว่าให้ให้หนูเขาฮิวให้พี่หนูจ๊ะหนูจ๊ะฮิวให้หน่อยได้ไหมจ๊ะหนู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 มีเทปไหมจ๊ะหนูจ๊ะหนูบริจาคพี่หน่อยเร็วจ๊ะหนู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 หนูหนู หนูไม่มีเทปเหรอหนูกลับมานี่หนูให้พี่หน่อยสิหนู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  แง งั้นไปหาหนูขอนไม้ก็ได้มั้งหนูขอนไม้อยู่ไหนอะเอาเอามันยังตามอยู่เหรอเออ เออเออก็ผมไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยชั้นนี้วุ่นวายเป็นบ้าเลยหรือเราเองที่ทำให้มันวุ่นวาย <laughs> มาเร็วมาเร็วเพื่อนมานี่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 แล้วก็ล่อแต่ที่หนึ่งอ๋อตรงนี้ไม่ได้เลยผมล่อไม่เก่งเว้ยแล้วผมก็โทษ ผมล่อไม่เก่ง เงี้ย เงี้ยเอ้ยเดินธรรมดาก็รอดเหรอได้เหรอ อ๋ออันนั้นเพราะเราไหมนะ <laughs> เอาแหละเครื่องสุดท้ายที่เราเราใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนทุกคนไปหน้าลิฟต์ได้เลยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเพราะเราพูดคนเดียว <laughs> นี่นะเสร็จแล้วโอ้เสร็จแล้ว เฮ้ยชั้นนี้ โอเคกำลังจะพูดเลยว่าชั้นนี้ไม่มีปัญหาอะไรอ๋อขอนไม้อู้ขอนไม้สองคนเออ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 มีเครื่องให้เราปั่นไหมห้องนี้เราว่าน่าจะมีนะมันไม่เคยพลาดอยู่แล้วห้องเนี้ยมีนี่ไงโอเค เอ้ยช็อกโกแลตกองใหญ่เราเห็นอ้า เห็นได้แป๊บเดียว <laughs> วิญญาณวิญญาณตามติดมาดิโอ้ เฮ้ยหนูตัวล่อหนูตัวล่อหนูเอาตัวนี้ไปทีเอาไอ้มันเหลี่ยมไปทีผมไปแล้วโอ้โหแสงสว่างสีฟ้าสว่างชิบหายย่าเสร็จแล้ว <laughs> โอ้เสร็จเหมือนกันเหรออันนี้ล่ะก็เสร็จเหมือนกันโอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้โหผมมาหน้าลิฟต์แล้วครับเราเหลือกันอยู่หกคนอุ้ยคนเยอะจังเอาว่ะเรามาถึงชั้นที่ยี่สิบได้อย่างไม่น่าเชื่อทำไมรู้สึกว่าเล่นง่ายจังวะเดี๋ยวพ่อมีลูกโป่งเน่ากันนะขอแค่ชั้นนี้ไม่เป็นห้องชีตก็พอ ไม่เป็นเอ้ยแล้วไฟไม่ดับด้วย ทีหลังจะดับก็ดับให้มันไวๆดิเครื่องสุดท้ายในชั้นที่ยี่สิบอยู่ตรงนี้แล้วฮะทุกคนเมื่อเสร็จเครื่องนี้ก็หมายความว่าเป้าหมายยี่สิบชั้นของเราเสร็จสมบูรณ์โอ้โห ไปกันเถอะเอ้ยแล้วทำไมแวววามันเดินไวจังวะเฮ้ยขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทำให้พี่ถึงชั้นที่ยี่สิบได้ในครั้งนี้เพราะทุกคนเลยเพราะฉะนั้นลาหยอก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  <laughs> ผมบอกแล้วฮะมันดับทุกชั้นดับหมดไม่สนอะไรแล้วนะเฮ้ยแต่ว่าไม่เจอหมาเลยนะเจอเมนมาเกือบจะครบแล้วอะอ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยความโลภ <laughs> เออเจ็บตัวฟรีโอ้เรียบร้อยทำน้องเจ็บตัวฟรีไปอีกหนึ่ง <laughs> ไม่เห็นกันนะสิอยู่ในที่มืดไงทุกคนว่าจะมีใครอืมมีคนร่างแหลกเราแค่กำลังจะถามว่าคิดว่าจะมีใครมาเปิดแคปซูลอันนี้เล่นอีกไหมฮะ
I'm at an all-time low, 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 low.
เออโอ้โหอยู่เงียบๆมาตั้งนานหนูพวกนี้อ้าลากอะไรมาด้วยเนี่ยกลับมาที่เดิมมองต่ออ่ามันต้องมีอีกสักคนแหละนะคนที่มีความโลภมันจะโอ้แหลกไปแล้วแล้วว่าไม่น่ามีใครมาแล้วแหละคนน่าจะเหลือน้อยอะฮะก็ร่างแหลกไปทั้งสองนี่นะเพราะฉะนั้นเราว่าเราไปปั่นดีกว่านะจากที่เราเห็นเหล่าทวิตเตอร์เริ่มเดินกระจัดกระจายกันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลูกโป่งเน่าเป็นหนึ่งในนั้นแต่อีกคนหนึ่งล่ะเป็นใครหวังว่า support จะยังอยู่นะโดยเฉพาะแม่สตรอเบอรี่อ่ะเอายังอยู่โอ้โหปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเลย โอ้เอาของมาให้ด้วย <laughs> โอ้ย ตรงนี้วิ่งไม่ได้เอาใครวิ่งโอ้ โอ้งานคู่อู้เดี๋ยวเกือบไปแล้วเออเกือบเกือบล่างแรกแล้วใครมันวิ่งวะจับไม่ถูกเลยว่าใครเป็นคนทำ แม่สตรอเบอรี่เธออ๋อเธอเอาของมาด้วยเหรอ เธอไม่เอ้ยใช่เฮ้ย ไม่เอาติดไม่เอาไม่เอาไม่เอามันมีกี่ตัวกันวะฉันเอ้ยเมื่อกี้น่าจะเป็นของแม่สตรอเบอรี่แน่เลยเธอช่วยเราขอบคุณนะครับโอ้โหตรงนี้อีกแล้วใครอย่านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นตัวล่อมาก่อนเราจำได้เราไปได้ชิวๆโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรว่าจะมีใครมางับเราอ่าในชั้นที่ยี่สิบเอ็ดตัวล่อสายรองกลับมาทำงานแล้วครับโอ้โหต้องผ่านไปถึงยี่สิบเอ็ดชั้นนะฮะตัวล่อสายรองคนนี้ถึงจะกลับมาทำงานได้อ๋ออ๋อโอ้โหลืมไปเลยว่าปั่นเสร็จแล้วเราทวิตเตอร์มันจะไหวขึ้นในเมื่อไฟดับมาแทบทุกชั้นแล้วจะดับอีกสักชั้นหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปจัดมา เฮ้ยว้าวขอบคุณครับแต่ไฟไม่ดับว่ะโหเสียใจเลยอ่ะมาเดี๋ยวล่อให้ทุกคนสู้ๆนะมาเลยมีกี่ตัวมีตัวธรรมดานั่นเหรอเป็นเถอะเอ้ย ไปแล้วว้าวโอ๊ยเฮ้ยทำไมเราโดนไวโคตรเลยไม่ใช่เลยการล่อไม่ใช่แบบนี้ <laughs> เฮ้ยเราว่าเราล่อไม่ได้อะเราล่อไม่ได้จริงๆนะไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าเราล่อไม่ได้ ทำไงให้มันล่อได้วะ โอ้ยใครเห็นกลับมาอีกครั้งกับ ซี ซี ที วี ชั้นที่ ยี่สิบสาม นะฮะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้องๆยังรอดกันมาได้โอเคกำลังจะบอกเลยว่าน้องๆเขามีอยู่สองคนน่ะแต่ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วดิแล้วว่าน้องเขาไม่น่าไหวแล้วปะ ไหวเหรอมันจะปั่นได้เหรอเก้าเครื่องอ่ะโอ้ยโอ้มีบล็อกอันนี้โอ้แล้วมีกวนด้วยน้องใช้ทุกอย่างหมดตัวแล้วรอดไหมรอดแหละใช่ปะใช่โหแล้วมีอย่างนี้อ๋อโอเค